โอมาทัดนากระไรแม่มา เร็วๆอย่าช้ามาใช้ Kindee Meechai อาหารเสริม
สวัสดีครับคุณแม่เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ฉันเพิ่งเลี้ยงได้สี่ปี อยากจะให้สวยได้ยินช่องสี่สิบห้าสิบก็เลยอยากจะลองให้เขากิน
พอกินแล้วมีความรู้สึกอย่างไรฮะ
รู้สึกว่าลูกๆเขาจะ
ครับ
สวยแล้วแกร่ง
แล้วน้ำหนัก
น้ำหนักดี ออกมาตัวน้อยๆนี่ก็หนักดีแล้ว
แล้วเอาเอา Kindee Meechai ผสมอะไรฮะ
น้ำค่ะ
เอาผสมน้ำให้กินนะครับแล้วพอใช้
ค่ะ
Kindee Meechai เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ขี้แพะนี่มีมีความรู้สึกไงบ้างแม่
มันไม่เละไม่เปื้อนตูดคือปล่อยไปเลี้ยงไปกินหญ้าอะไรบางครั้งก็เจอที่เขาฉีดยาใหม่ๆเขาไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยมันเคยท้องเสียแต่พอกินนี่แล้วไม่เสียเลยก็สบายใจขึ้นเพราะมันไม่เป็นอะไรเลยดี
เลยครับ สบายใจขึ้นไหม อ่า ใช้แล้วดีมีกำไรจะช้าทำไมต้องกินดีมีชัยครับ
ค่ะ